เวรเนาะวันนี้สิ่งที่ครูเห็นคือ
เด็กๆของโรงเรียนบ้านน้ำรอบนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักเรียนที่มีผู้ปกครองนะคะมีฐานะยากจนขาดแคลนเด็กๆก็จะได้รับการพัฒนาได้ไม่เต็มศักยภาพ ในเรื่องของการกินอาหารก็จะให้กินอะไรที่ง่ายๆไม่ได้ไม่ได้นึกว่าเด็กจะได้กินอย่าง ครบถ้วนสมบูรณ์ตามหลักโภชนาการ กระบวนการแก้ไขปัญหาเรื่องสุขภาพในโรงเรียนนะคะก็คือเริ่มจากการที่ทางโรงเรียนนะคะได้มีการประชุมวางแผนร่วมกันกับคณะครูชักชวน คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานผู้นำชุมชนผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นผู้ปกครองนักเรียนนะคะแล้วก็เข้ามาร่วมกันดำเนินกิจกรรมตรงนี้นะคะแล้วก็พอหลังจากนั้นเมื่อได้แนวทางร่วมกันแล้วเนี่ยเราก็มีการดำเนินการตามแผนงานที่เราได้วางไว้
สำหรับเด็ก เด็กอ้วนเนี่ยเราก็คือมีนโยบายก็คือว่าอยากให้เด็กวิ่งรอบสนามแต่ว่าเอาตามความสมัครใจวันแรกแค่รอบนึงก่อนเขาเรียกว่าหากิจกรรมทางกายให้เด็กทำตอนเช้าก่อนเข้าเรียนเพราะถ้าเกิดทำคนละห้องมันไม่พร้อมกันน่ะเด็กเขาก็จะเบื่อหน่ายแต่พร้อมละทำหลายคนน่ะทำให้เขาเกิดความสนุกสนานแล้วก็ได้แข่งกับคนอื่น
อย่างน้องอาตงคุณปู่เขาจะกลัวค่ะ เป็นเด็กอนุบาลที่กลัวล้ม ไม่อยากให้เด็กวิ่ง เขาก็จะบอกว่าอาตงอย่าวิ่งนะ
อ่าตรงตอนตอนเล็กๆก็น้ำหนักอะ น้ำหนักจะประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ โล ตอนนี้ลดลงแล้วครับ น้องอาตงมาโรงเรียนกินผักมากขึ้น แล้วก็ออกกำลังกาย น้ำหนักเลยลดลง ตอนแรกอะอาตง เขาคอยจะล้ม ผมเลยยังไม่ให้วิ่ง มาอยู่กับเพื่อนมากขึ้น ก็เริ่มจะแข็งแรง ดีขึ้นเยอะเลยอาตงเริ่มจะเริ่มแข็งแรงเริ่มจะออกกำลังกายได้นิดหน่อยก็ ตอนนี้ก็เริ่มแข็งแรงขึ้นเยอะแล้วอาตงไปบ้านก็มีฟุตบอลเล่นฟุตบอล เตะฟุตบอลที่บ้านเต้นบางทีเต้นให้ย่าให้ปู่ดู
ชื่อ อาตงครับ ชั้นอนุบาลสามครับ บ้านน้ำรอบครับ เรียนโรงเรียนชอบอาหารกลางวันที่โรงเรียน เพราะว่ามีผักหลากหลายอัน ผมชอบกินผักครับ ผักคะน้าบรอกโคลีผักกาดขาว ผักแล้วก็ผักกาดเขียว ตอนแรกปู่ผมไม่ให้ผมวิ่งเพราะกลัวผมหกล้มครับ ผมอยากวิ่งกับเพื่อนๆครับ
คนไหนที่ป่วยเราก็ไม่ให้วิ่งก็คือให้หยุดดูเพื่อนคราวนี้เห็นเพื่อนวิ่งทุกวันเขาสนุกสนานกันเด็กเด็กพวกนี้ก็เลยขอวิ่งด้วยรอบแรกขอแค่เดินต่อไปก็คือวิ่งไวขึ้นจนตอนนี้ทุกคนสามารถวิ่งได้ตามทันเพื่อนนะคะผู้ปกครองอ่ะท่านก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีจากแต่ก่อนที่ว่าคิดว่าให้ลูกมาโรงเรียนทุกวันทุกวันแค่เรียนหนังสือออกแค่นั้นพอได้เล่นสนุกสนานแต่พอเขามารู้ตรงนี้เขาก็เหมือน เข้าใจแล้วว่าลูกเขาเนี่ยอาจจะมีปัญหาด้านสุขภาพนะคนนี้อ้วนจ้ำม่ำใช่ว่าจะน่ารักเสมอไป สำหรับปัญหาสุขภาพช่องปากและฟันของเด็กนะคะช่วงแรกๆอ่ะจะมีเด็กมาที่ห้องพยาบาลเหมือนกันมาขอยาเพราะว่านักเรียนปวดฟันก็บอกนักเรียนคุณครูไม่มียาแก้ปวดฟันนะคะถ้าไม่อยากฟันผุก็ต้องแปรงฟันบ่อยๆก็เลย ให้ให้คุณหมอจาก สถานีอนามัยบ้านน้ำรอบอะค่ะติดต่อหมอฟันมาให้พอคุณหมอมาตรวจฟันปุ๊บปรากฏว่าเด็กฟันผุเยอะนะคะ คุณหมอก็เช็คเลยเนี่ยกินลูกอมไหมน้ำอัดลมไหมโรงเรียนไม่ได้ให้ขายน้ำอัดลมแล้วก็ไม่ให้นักเรียนกินขนมกรุบกรอบแล้วก็ลูกอมอันนี้คือว่านอกโรงเรียนอ่ะเขาก็ต้องกินอยู่ดีเราก็เลยเชิญคุณหมอมาตรวจฟันแล้วก็เช็คเลยว่าคนนี้ฟันแท้ผุไม่ผุเราก็จะให้รางวัลเด็กที่ฟันดีอ่ะมีไม่ถึงร้อยละสิบอะค่ะที่ฟันสวยโดยที่ไม่ต้องไปหาหมอค่ะเราก็ให้รางวัลเด็กตรงนั้นไปส่วนคนที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพฟันคุณครูก็ให้หมอฟันเช็คให้คุณครูก็ทำแบบไปเลยว่าคนนี้ฟันผุ ฟันแท้ผุฟันน้ำนมผุต้องขูดหินปูนพอเห็นอย่างนี้ปุ๊บได้รายชื่อมาแล้วก็แจ้งในกลุ่มไลน์ผู้ปกครองว่าลูกท่านฟันผุแบบนี้แบบนี้นะ
ทางด้านสาธารณสุขของเรารพสตเป็นส่วนหนึ่งที่แบบมาช่วย support ในเรื่องของการดูแลสุขภาพของเด็กให้ดีขึ้นถ้ามีปัญหาอะไรเราก็ช่วยแก้แก้ตรงจุดนั้นอ้วนเกินไปผอมเกินไปหรือว่ามีปัญหาฟันผุแบบเกินเกินเกณฑ์ที่ที่ตั้งไว้คือไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์
ในส่วนของที่พลอยมาช่วยเนี่ยก็คือช่วย พูดง่ายๆว่าอาจจะเป็นกระบอกเสียง หรืออาจจะเป็นตัวอย่างให้กับผู้ปกครอง ผู้นำหรือหน่วยงานท้องถิ่นเนี่ยเราให้ความสนใจก็เลยทำให้เกิดโครงการหรือการ รณรงค์นะคะให้เด็กเนี่ย แปรงฟันหลังทานอาหาร แล้วเด็กเขาก็จะทำเป็นกิจวัตรประจำวันนะคะอย่างอย่างที่ทางได้เห็นนะคะถ้าหน่วยงานท้องถิ่นเนี่ยได้มีโอกาสเข้ามาดูนะคะได้เข้ามาเห็นกับตาเนี่ยมันมันเกิดผลดีแน่นอนนะคะทั้งในการสนับสนุนเรื่องงบประมาณจากทางภาครัฐในส่วนต่างๆเนี่ย เพราะว่าเด็กจุดกำเนิดของผู้ใหญ่ในอนาคตการที่เราปลูกฝังการที่เราส่งเสริมด้านสุขภาพคือเป็นสิ่งที่เงินก็หาซื้อไม่ได้นะคะมันก็จะทำให้เกิดการสร้าง ประชากรที่มีคุณภาพในอนาคตต่อไปค่ะ
หลายๆสิ่งหลายอย่างที่ มีความบกพร่องหรือเป็นปัญหาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอ่างล้างหน้าอ่างแปรงฟันไม่เพียงพออย่างเงี้ยค่ะเราก็เพิ่มเติมให้เพียงพอหรือว่าจัดสภาพในเรื่องของ สนามที่ใช้สำหรับในการวิ่งซึ่งจากเดิมวิ่งในสนามแล้ว มีความไม่สะดวกอย่างเงี้ยค่ะในช่วงฤดูฝนน้ำจะแฉะเนี้ยเด็กวิ่งไม่สะดวกเราก็สร้างทางเดินสำหรับให้นักเรียนได้วิ่งได้อย่างสะดวกมากขึ้นเพื่อเป็นการออกกำลังกายได้อย่างครบถ้วนจากผลการดำเนินการที่เราได้ทำในโรงเรียนนะคะก็ส่งผลให้นักเรียนของโรงเรียนบ้านน้ำรอบนะคะก็มี สุขภาวะที่ดีขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการมีร่างกายที่แข็งแรงเพิ่มมากขึ้นนะคะไม่ไม่ค่อยเจ็บป่วยนะคะแล้วก็ในเรื่องของทันตกรรมก็คือเด็กได้รับการ ตรวจรักษาแล้วก็ส่งต่อเพื่อรักษา สุขภาพฟันให้ดีขึ้น
สำหรับ Child Impact เวลาเรากดเข้าไปใช้งานเนี่ยมันจะมีหัวข้อให้เราว่าเราสนใจด้านไหนเราก็กดไปใช้งานได้เลยเขาจะมีมีทั้งแบบประเมินแล้วก็วิธีการขั้นตอนให้เราเลือกใช้ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพจิตอาหาร หรือว่ากิจกรรมทางกายแล้วก็เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมก็มี
คุณครูทิพวรรณนะคะชักชวนให้ไป ลงอบรมกับทางสสสและก็ตัว Child Impact ค่ะ ว่าเรื่องสภาวะการด้านสุขภาพของเด็กๆค่ะเป็นความรอบรู้ทางด้านสุขภาพหยิบจับความรู้ทางด้านการจัดการโภชนาการอาหารค่ะเอามาจากทางเว็บไซต์ของทางสสสค่ะยกตัวอย่างเช่นทางสสสก็เหมือนมีจัดอบรมว่าจะทำยังไงให้เด็กกินผักได้รอบรู้เรื่องผักอะไรเงี้ยค่ะก็จะเหมือนบอกวิธีการว่าเราควรที่จะแซมอาหารยังไงให้มีผักแล้วก็เด็กสามารถกินได้โดยที่เขาไม่กลัวผัก
สื่อหรือแนวคิดหรือองค์องค์ประกอบต่างๆที่ทันสมัยซึ่งตรงนี้ทางโรงเรียนเราก็จะได้จากสสสแล้วก็ใช้ Impact ที่เข้ามาช่วยเหมือนกับเป็นพี่เลี้ยงแล้วก็ให้ความมั่นใจมากขึ้นในการดำเนินงานของเรา
ก็ขอฝากเกี่ยวกับทาง Child Impact ขอบคุณที่ทาง Child Impact ได้เผยแพร่สื่อ เผยแพร่วิธีการจัดการการเรียนการสอนที่มันแทรกเสริมด้านสุขภาพมาให้เราค่ะแล้วก็ อยากจะขอบคุณไปทางคนที่เขียนเกี่ยวกับด้านแผนการสอนค่ะหรือคือเราได้เอามาปรับใช้จริงๆค่ะแล้วก็อยากจะฝากเกี่ยวกับด้านวิธีการแก้ไขปัญหาเราอยากจะเหมือนครอบคลุมทั้งที่บ้านและก็ที่โรงเรียนเราอยากจะมีอยากวิธีการค่ะว่าเราจะทำยังไงให้ผู้ปกครองได้มาช่วยเหลือเราในด้านของการอาหารของเด็กๆ